จ่ายตลาดทุกคนไม่ได้ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งเนาะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ไปเชียร์ฟุตบอล <laughs> ก็แอบไปเชียร์ฟุตบอลนิดนึง เออ นั่นแหละ
Shopping, fotboll, shopping.
ได้เล่นอีก30นาที ได้เล่น
75 นาที
75นาที ปะเถอะ หลีแพ้หรือชนะ
เสมอ
เสมอ เท่าไหร่1-1
2-2
2-2โอ้ยคักแน่ โอ้ยบ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องจ้า <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยไปซื้อของอยู่คนเดียว อีพอไปหาแมทธิวไงพี่น้อง เลือกซื้ออยู่คนเดียว โอ้ย เอาหูมันไปใส่ละบัดเนี่ย <laughs> โอ้ย พิซซ่ากันวันนี้ <laughs> กินอะไร พิซซ่า ซอส กินพิซซ่า รอพิซซ่า แม่ชอบกินอันนี้
Fick inte vi en sån här pipgägg?
กะหล่ำดอง
Ser ut som det. Nej, nu bara alla andra fick det här.
Nästan så hårt. Här så ofta.
วันนี้อเล็ก
Ja.
ไปทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะแล้วก็วันเกิดเพื่อนด้วย
Oh, wow.
Alexander kör bara flytande föda.
กินหมดจานหนึ่ง กินหมดจานหนึ่งแล้วไปเอามาอีกจานหนึ่ง อร่อยอ่ะ
Ska du slicea?
Och den är varm alltså.
ของใคร ของแม่บอก
Den är varm. Kan du?
โอ้ขอบคุณนี่เลย
Alla är lika dåliga på slicer.
โอ้โห น่ากินมาก
Åh, vad jag vill ha.
โอ้ย <laughs> ตกใจ
Ställ bort.
ของแม่มันล้นจานออกมาดูนี่จานล้น ล้นเลย
Jag tar med den här.
Fy fan. Kebab
กินเลยกินไป
กินทุกคน คนละถาดเลยนะ เดี๋ยวมีคนถามว่า กินหมดเหรอ หมดนะทุกคน มันเป็นแผ่นแป้งบาง
Men förut brukade jag ta barn.
เราต้องมากินตอนเราหิวที่สุดอะ <laughs> อร่อย เนาะ ซอส อันนี้ของแม่มีซอส เป็นซอสกระเทียมกับพริกอ่ะ
Ja.
โอ้โชคดีหน่อยวันนี้ไม่มีเพลงไม่ต้องไปพากย์เสียงทุกคนจ้ะมากินพิซซ่านำกันจ้ะ
Mm.
นานๆกินที
Ja, men
บางครั้งบางทีมันเป็นแผ่นแป้งบางนะทุกคนก็ บางครั้งเขาทำแบบมันกรอบเกินไปมันก็ไม่อร่อยจ้ะ มันต้องแบบแผ่นนุ่มสักนิดหนึ่งอ่ะมันถึงจะอร่อย อืม เป็นยังไง
jag vet inte så bra.
Ja,
ของแมทธิวเป็น พิซซ่าเคบับ ของพ่อเป็นกุ้งแฮม ของเราเป็นสับปะรดแฮม เป็นยังไงแซ่บปะ
อร่อยมาก
อือฮึ อย่าเปิดเพลงมานะ กำลังจะได้นี้เลย อื้อหือเราจะฉีกยังไง มันเลย
ไปห้องน้ำ
คิดว่าไปห้องน้ำ
Här, ta med lite servetter tillbaka.
มันล้นขอบจานมา มันเลยตัดไม่ได้ทุกคน เป็นแผ่นบางอย่างนี้นี่ บางมาก อร่อย
Det var gott.
คนหิวด้วยใช่ไหม คนหิวด้วย ว่า วันนี้อร่อย นุ่มดี
Ja, bra det.
หวานเลยเดอะฮอต
Ja. Jag kommer ihåg den gången när vi klagade. Då var den riktigt hård. Då var den jättehård.
อืม
Sen har inte vi haft på flera månader. Lång tid.
อร่อย
Tillbaka. Jag behövde det där.
Ett break.
Och det här var två bitar. Ah.
Ja, de skär lite konstigt.
Såg inte ut som det.
Jag har tagit tre bitar. Två jättestora och sen en liten.
Tre. Det var ganska svårt att äta.
Två som inte vill äta i alla fall.
Det här är skitgott.
อเล็กไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วก็ไปทำกิจกรรมด้วย
Vi vet vad Alexander.
เพื่อนเพื่อนในกลุ่มเขาอายุครบ21
Vadå?
เพื่อน Hans vänner
Mm.
är 21 idag.
Jaha.
Samtidigt.
Ja.
04.
Nej.
04.
Mm. Din son, din bror fyller 20 år.
Varför?
แซ่บแซ่บมากเลยค่ะไม่ได้กินนานละมันแล้วแต่จังหวะพอวันไหนมากินบางทีเราไม่อยากกินแล้วมันก็เลยไม่อร่อยวันไหนอยากกินมันก็แซ่บแล้วอือใช่ไหมแมทวันไหนอยากกินมันก็อร่อยเนาะ
อืม
โอ้ยเว้านำบ่เว้านำเลย
Jag tänker.
Tänker.
Ja, jag tänker.
Oj, shit.
Jag kan inte äta och prata samtidigt.
อีหลีบ่
Så jag tänker. มันใช่ครับ ถูกต้อง
ทำไมตัวนี้มันขาดวะแม่เอาแป้งข้างนอกไปกินหนึ่งคำ
Det är många som gillar äldre kvinnor. Tror jag.
แกทะเลแกเรียกแกภาษา ฮะแม่
แมทธิวจะไปบอกเขาว่า
อืม
บอกแม่เขา
เสียงดัง
บอกแม่เขาว่า
Jo, som det är med att jag har två bitar.
ลูก เสียงดัง
อืม
แมทธิวกินข้าว
อืม อืม
อืม
อีหลี เขากินจนจะหมดแล้ว อีหยังของมันวะ กะโพดโพดอกเนาะ
Vad är det?
Har du två bitar kvar?
Ja, du har tre.
Ja, tre stora. Du har två minibitar kvar.
Jag var hungrig. Du var ju på toaletten. Jag var hungrig.
Mm.
Oj.
Springa.
Tvärstopp på naturen. Soffan mamma jag bara sitter
Det är tydligen kul.
Och fy fan, det där var ju snällt sagt av mamma. Mamma, hon tycker inte det är kul att sitta med dig. Han sa det.
Det var inte alls så.
Det var inte lika kul att sitta där som i ditt rum.
Det var det du sa.
Jag tycker det är roligare att sitta i ditt rum alltså, än att vara mamma.
อิ่มเร็วอิ่มเร็วกลับบ้านนะคะทุกคน หมดคนละถาด ปัดติโทคือกินหลายแท้
Åh, kallt det är.
Thank you.